คนที่คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ เขาจะไม่มานั่งดูถูกคุณหรือตัดสินคุณในวันที่คุณเริ่มลงมือทำครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่เก่ง มีชีวิตที่สำเร็จตามเป้าหมาย ลงมือทำได้เลยครับ หลาย ๆ ครั้งที่ผมเจอคนที่เข้ามาคุยกับผมนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เขากลัวคือคำดูถูกจากคนรอบข้าง เช่นคำว่าไร้สาระบ้างละ เพ้อฝัน เป็นไปไม่ได้ ตลก มาทำอะไรป่านนี้ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ ที่เราจะต้องเจอเมื่อเราเริ่มต้นลงมือทำอะไรที่มันแปลกไปจากเดิม ที่คนรอบๆตัวเราคุ้นเคย แต่สิ่งที่ผมพบนะครับ แล้วก็อยากจะบอกคุณมาก ๆ เลยก็คือว่า คนที่ทำชีวิตตัวเองให้ถึงเป้าหมาย คนที่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งคนที่คุณอยากเป็น เขาจะไม่มานั่งดูถูกหรือว่าตัดสินคุณเลยครับ เพราะมีแต่คนที่ลงมือทำเท่านั้นนะครับ ถึงรู้และเข้าใจว่านี่คือก้าวแรกของการเข้าใกล้เป้าหมาย หลายครั้งนะครับที่เราสนใจเสียงจากคนรอบข้างมากเกินไป จนเราลืมนึกไปว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จหรือได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ เขาจะไม่มานั่งดูถูกหรือตัดสินใคร